โอ้ย ทีมกู อะไรไม่รู้นะครับ มาก่อนที่จะเริ่มไลฟ์ครั้งนี้กันนะ ผมจะขอชี้แจงก่อนว่าในคลิปนี้ <laughs> เจ็บคอนะครับ เจ็บคอนิดนึงนะ มาสวัสดีครับ ผมอ่านติ่งปีศาจแดงเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ในวันนี้ผมจะมาไลฟ์หลังเกมที่แมนยูเจอกับเปแอสเชนะครับ ซึ่งแมนยูในเกมนี้แพ้ไป 1-3 นะครับ มาพูดถึง line up กันแป๊บหนึ่งนะ ฝั่งแมนยูเนี่ยก็จะมาด้วยแผน 4-2-3-1 เช่นเดิมนะครับ โกเป็นเดคอานะครับที่หายบาดเจ็บกลับมาแล้วนะครับ แบ็กโฟร์ใช้วานบิสซาก้า ลินเดเลิฟ แม็กควาย เตเลสนะครับ กองกลางคู่กันใช้แม็กโทมิเนกับเฟสแนวรุก 3 คนเป็นแรดฟอร์ด มัสยาบูโน่ แล้วก็หน้าเป้าเป็น <laughs> เอดินสัน คาวานี่นะครับ ฝั่งเปแอสเชนะก็จะมาด้วยแผน 4-3-3 นะครับ โกเป็นเคเลอร์นาบาส แบ็กโฟร์ใช้เดียโลนะครับ คิมเปมเบ้ มาคินยอส แล้วก็ฟลอเรนซี่นะครับ กองกลาง 3 คนเป็นเวลาตินะครับ เปเรล่า ดานิโล เปเรล่านะครับ แล้วก็ลินโดพาเรเดสนะครับ แนวรุก 3 คนเป็นเนม่า มอยเซคีน แล้วก็เอ็มบัปเป้นะครับ ซึ่งในเกมนี้แมนยูเนี่ยมันโดนก่อนอีกแล้ว ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะครับ มันเป็นโรคที่แบบชอบนำโดนนำก่อนเหรอ <laughs> ผมไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆเลยคือเปแอสเชเนี่ยมันมาเน้นตั้งแต่แรกเลยนะครับ วิ่งบีบ pressing โคตรเร็วโคตรไวนะครับ จนแมนยูเนี่ยก็ได้ทำการเวลาโดนบีบแนวลึกใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวรับแมนยูเนี่ยก็จะสาดยาวไปปุ๊บ แล้วกองหน้าแมนยูอ่ะแต่ละคนก็ไม่ได้เก่งในการเก็บบอลกลางอากาศอยู่แล้วนะครับ ก็โดนแย่งโดนตัดเกมไปแล้วก็โดนโต้กลับมาเรื่อยๆนะแล้วก็โดนลูกแรกจากเนย์มาร์นะครับโดนโคตรไวอ่ะไม่ถึง10นาทีโดนแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่เปแอสเชเนี่ยบีบหนักจริงๆแล้วก็แมนยูเนี่ย มัน ก็ยังไม่ตั้งตัวนะครับกว่าจะตั้งตัวได้ นาทีที่15เกิน15ไปแล้วนะครับกว่าจะเข้าสู่เกมได้ แมนยูโดนก่อนจากเนย์มาร์นะครับซึ่งเนย์มาร์ลูกนั้นยิงคมจริงๆนะครับยิงคมมากมุมแคบ ยิงบอลกระเด้งพื้นนะครับมันรับยากอยู่แล้วนะครับถึงแม้มุมจะแคบแต่ไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์ที่คลาสระดับโลกอ่ะแล้วแต่ละคนแนวรุกเปแอสเชนะครับเอ็มบัปเป้เนย์มาร์ อย่างเงี้ยก็ระดับโลกใช่ไหมครับมันก็ระดับโลกอ่ะจะพูดยังไงอ่ะมุมแคบ เรียบร้อยอยู่แล้วแน่นอนนะครับ 1-0 โดนนำ ซึ่งแมนยูในเกมนี้ที่มาจัดแผนแบ็กสี่เอ้ย อะไรอะ back four เนี่ยผมมองว่า มันไม่ได้ผิดนะครับมันคิดถูกแล้วแต่มันเข้าสู่เกมช้าช้าไป กว่าแมนยูจะตั้งเกมได้10กว่านาทีแล้วบ้าเปล่านะครับแล้วอันนี้ผมค่อยมาพูดถึง ช็อตแต่ละช็อตที่อาจจะขัดใจบางคนในครึ่งหลังกันนะครับแต่ผมจะพูดครึ่งแรกก่อนนะครับ ซึ่งครึ่งแรกแมนยูเนี่ยกว่าจะเข้าเกมได้10กว่านาทีแล้วที่ผมพูดไปนะครับ กว่าจะตั้งตัวได้กว่าจะตั้งไข่ได้10กว่านาทีแล้วไม่รู้ทำอะไรหรือว่า อาจจะไม่เด็ดขาดหรือว่าแบบยังไงอะผู้เล่นอาจจะไม่ฟิตบรูโน่เนี่ยหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่บรูโน่ทำไมมันถึง หมดแรงหรือว่าไม่เต็มที่นะเพราะว่าบรูโน่ แฟร์นันด์สคุณลองดูเขากันครับลงเล่นมาเยอะมากเล่นหลายเกม คุณจะไม่ให้เขาแบบฟอร์มดี ตลอดรอดฝั่งเป็นไปไม่ได้นะครับ ซึ่งบรูโน่ แฟร์นันด์สไม่ได้พักเลยอ่ะ แล้วในเกมนี้เจอเปแอสเชที่บีบเร็วแล้วแมนยูก็ต้องแบบแนวรุกอ่ะก็ต้องวิ่งไล่แนวรับเยอะขึ้นคาวานี่แรชฟอร์ดมาซิยาวหรือแม้กระทั่งบรูโน่ แฟร์นันด์ส ต้องมาเล่นเกมรับแล้วก็เสียแรงไปเยอะนะครับ แล้วก็บรูโน่ไม่ได้พักประมาณนั้นคาวานี่อายุเยอะมาซิยาวแรชฟอร์ดอันนี้ผมขอพูดถึงเลยคือ2คนนี้ ไม่ควรจะเล่นปีกซ้ายกับปีกขวาด้วยกันนะเพราะว่าอะไร เพราะมาซิยาวเขาเล่นกองหน้ามาตลอดฤดูกาลที่แล้วนะครับคุณจะให้เขาปรับจากกองหน้าเป้าที่แบบเล่นหน้าเป้ามาตลอดอะเป็นปีกซ้าย ตอนนั้นที่ตรงนั้นเขาเล่นมาตั้งแต่แรกนะครับก่อนที่จะโดนปรับมาเล่นหน้าเป้าแต่เขาเองก็เล่นได้แบบ ยังไม่เข้าฟอร์มนะครับในนัดนี้แล้วก็แรชฟอร์ด มันไม่ใช่ปีกขวาอยู่แล้วแต่มันไม่มีทางเลือกนะครับโซชาก็เลยต้อง ทำการให้แรชฟอร์ดเป็นปีกขวาแทนนะครับ เสียดายมากครับเสียดายจริงๆนะ ไว้ผมค่อยมาพูดถึงการอีกสักแป๊บหนึ่งนะผมขอพูดถึงประเด็นนี้ก่อนคือแรชฟอร์ดกับมาซิยาวเนี่ย ไม่ควรจะมาเล่นปีกซ้ายขวาคู่กันจริงๆนะเพราะว่าแรชฟอร์ดมันไม่ใช่ปีกขวาเป็นปีกซ้ายแล้วมาซิยาวเนี่ยมาเล่นทางขวาไม่ได้อยู่แล้วครับมันเป็นปีกซ้ายไปถูกละ แต่ว่าในนัดนี้เขาค่อนข้างจะเลอะเทอะไปนิดนึงนะครับ ซึ่งครึ่งแรกเนี่ยผู้เล่นแมนยูก่อนที่จะตีเสมอนะผมคิดว่า แรชฟอร์ดเนี่ยคุณจะใส่เกียร์5เต็ม max ก็ไม่ได้ดึงจังหวะบ้างนิดหน่อยควรจะดึงจังหวะบ้างนะครับมาซิยาวก็ จ่ายบอลเสียทำบอลเสียไปเยอะนะครับปีกสองข้างเลยชอบทำบอลเสียก่อนที่จะเสมอได้ตีเสมอได้นะครับ โอ้เจ็บคอชิบหาย <laughs> เจ็บคอนะครับมาช่วงที่ตีเสมอเนี่ยเป็นแรชฟอร์ดนะครับยิงไปฉลับ ใครวะ ดานิโลเปเรล่าใช่นะครับฉลับปุ๊บนาบาสพุ่งไปเสา2แล้วแต่มันมาฉลับเข้าเสาแรกไปนะครับเสียบเสาแรกทำให้แมนยูเสมอได้นะครับซึ่งช็อตนั้นเนี่ยเป็นแมนยูที่เริ่มจะตั้งเกมได้แล้วเริ่มจะทำการโต้กลับครองบอลได้เยอะขึ้น ทำเกมรุกได้ไหลลื่นมากขึ้นนะครับแต่มันยังไม่สุด ที่มันต่อบอลได้ไหลลื่นขึ้นน่ะมันยังไม่สุดจริงๆนะครับแต่เพียงแค่ มันมีจังหวะ มันก็ควรจะใช้ไม่เปลืองนะครับ จังหวะนั้นก็เป็นประตูนะครับ มาครึ่งหลังกันนะครับ ครึ่งหลังเนี่ย ไม่อยากจะพูดถึงเลยว่า มันมีโอกาสที่มันจะเบิกสกอร์ได้เพิ่มมีไหม มีครับ ครึ่งแรกเนี่ย เอาครึ่งแรกก่อนนะครับ <laughs> ครึ่งแรกแป๊บหนึ่งนะ ขอวกกลับแป๊บหนึ่งนะ ประเด็นที่ แมนยูเนี่ย พยายามที่จะเอาบอลมาคืนแล้วก็ทำฟาวล์ผู้เล่นเปแอสเชเยอะ ซึ่งในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นเฟร็ดกับแม็กโทมิเนที่พยายามจะตัดเกมผู้เล่นเปแอสเชนะครับ ที่มันรวดเร็วปราดเปรียวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเนย์ม่าร์ เอ็มบัปเป้ แต่ละคนเนี่ยมันเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเฟร็ด แม็กโทมิเนที่ตัดเกมแต่ละทีนึงเนี่ย เนย์ม่าร์มันก็จะแบบฟอร์มใช่ไหมครับ บางครั้งอาจจะ ยังไงอะ แม็กโทมิเน tackle ไปปุ๊บ เนย์ม่าร์อาจจะเล่นละครเล่นเวอร์เกินไปนะครับ ทำให้ผู้เล่นแมนยูเนี่ยยังคุมอารมณ์ได้นะครับ แต่มีจังหวะหนึ่งที่เฟร็ดเนี่ยมันเหมือนจะหัวไปไถๆปาเรเดสนะครับ เกือบจะโดนละ ดีที่ใบเหลืองนะครับ ซึ่งผมมองว่าในช็อตนั้นมันควรจะเป็นใบแดงไหม มันก็มีสิทธิ์นะ มันก็พอจะมีนะ เพราะว่า นิดเดียวเท่านั้นน่ะ ถ้าคุณพลาดไปนิดเดียว คือใบแดงได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเฟร็ดใบเหลืองไปแล้ว ต้องระวังนะครับ แม็กโทมิเนก็เข้าปะทะหนักหน่วงนะครับ ผู้เล่นเปแอสเชเนี่ย ผมคิดว่าเวลติเล่นดีนะ เกมที่แล้วเลกแรกไม่มีเวลตินะครับ กองกลางก็เลยอาจจะขาดกันเกินนะครับ แต่ว่าในนัดนี้มามีเวลติมาแล้ว มันก็เล่นดีขึ้น ครองเกมดีขึ้น ทำเกมลุก ครองเกมเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนจังหวะได้ดียิ่งขึ้น ทำเกมลุกได้ดีนะ เพราะเวลติเนี่ย เล่นเกมรับกับเกมลุกได้สมดุลนะในเกมนี้เล่นดีมาก แล้วก็ครึ่งหลังมานี้ มาซิยาวเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะ โอกาสใช้เปลืองมาก ทั้งที่ศึกแบบนี้มันไม่ควรจะพลาดนะครับ เจอเปแอสเชทีมใหญ่อันดับหนึ่งจากฝรั่งเศสนะครับคุณจะใช้โอกาสเปลือง จะใช้โอกาส ที่มันได้มานานๆมันจะมาทีอ่ะ ใช้เปลืองไม่ได้ ทำพลาดไม่ได้ แต่มันเข้าใจได้ไหม มันเข้าใจได้ที่ว่าคุณเนี่ยอาจจะ สภาพจิตใจอาจจะแย่หรือว่าไม่ดีนะครับ เพิ่งจะหายป่วยกลับมาด้วย แต่ว่ามันควรจะทำให้ดีมันดีกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ ในฐานะที่คุณน่ะเป็นผู้เล่นค่าตัวระดับกี่สิบล้านปอนด์น่ะ ค่าเหนื่อยตั้ง 200,000 กว่าปอนด์ แล้วก็ ผู้เล่นระดับพรีเมียร์ลีกแบบเนี้ยไม่ควรจะพลาดนะเว้ย แมนยูอันดับเท่าไหร่ในกลุ่ม H ครับ ผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะ ผมจำไม่ได้ ต้องเช็คในนี่ว่ะ ในเน็ตนะ แป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แมนยูอันดับที่เท่าไหร่แล้ว ขอ searching แป๊บหนึ่งนะครับ แมนยูตารางคะแนน ตารางคะแนนขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ล่าสุดแมนยูแพ้เปแอสเชไป 3-1 แล้วนะครับก่อนหน้านี้ไลป์ซิกชนะบาซาเซฮีได้โคตรมันนะครับชนะได้ 4-3 นะครับ เสียงหาย <laughs> เสียงตัดไปเฉยเลยนะครับขอดูคะแนนแป๊บหนึ่งนะโอ้โหแมนยูที่2นะครับ แมนยูที่2เปแอสเชที่1นะครับไลป์ซิกที่3แต่อันดับ1 2 3เนี่ยแต้มเท่ากันที่9แต้มนะครับ เปแอสเช9แต้มได้เสีย ได้8เสีย5นะแมนยูได้13เสีย7ไลป์ซิกได้8เสีย10นะครับ เอ๊ะจริงๆแล้วแมนยูอ่ะมันต้องที่1ไม่ใช่เหรอวะเพราะลูกได้เสียมันเยอะกว่าใช่ไหม แต่9แต้มเท่ากัน3ทีมแบบเนี้ย ถ้าแมนยูเสมอ เอ้ยเดี๋ยวดิไลป์ซิกเจอแมนยูใช่ไหมครับนัดสุดท้ายเปแอสเชเจอบาซาเซฮี ถ้าแมนยูเนี่ยอยากจะเข้ารอบ ไม่ชนะก็ต้องเสมออย่าแพ้นะครับ แล้วเปแอสเชเนี่ย ชนะเสมอก็เข้ารอบเหมือนกันเพราะว่าแต้มได้เสียเนี่ยเปแอสเชมันมี เหนือกว่าไลป์ซิกเยอะนะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยแต้มได้เสียก็มีเยอะถ้าเสมอได้ก็เข้ารอบได้นะครับนัดหน้า ซึ่งแมนยูในครึ่งหลังเนี่ยกลับเข้าเรื่องกันนะครับแมนยูครึ่งหลังใช้โอกาสเปลืองมาก ทั้งที่ครึ่งหลังเนี่ยแก้เกมมาโอเคแล้วนะครับแบบทำการโต้กลับเปแอสเชได้ดีแล้ว เหลือแค่โอกาสแล้วก็การทำประตู จังหวะจบสกอร์เนี่ยมันใช้เปลือง มาซิยาวทำอะไร <laughs> ทำอะไรแบบโอกาสโล่งๆแรชฟอร์ดถวายพานถวายแบบ เหลือแค่ยิงประตูยิงให้ตรงกรอบอะไม่ได้ ยิงไปดาวอังคาร What ผมลั่นเลยนะเว้ยแบบ ยิงไปไหนอ่ะยิงข้ามคานไปเฉย แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่ แบบ จังหวะที่คาวานี่ชิปเข้าไปใช่ไหมครับชนคานซึ่งมันควรจะเข้าตั้งแต่ลูกนั้นแล้วแต่ก็เข้าทางบูโน่จะให้มาซิยานะครับซึ่งมาซิยาทำเสียอีกแล้ว แทนที่จะเบิ้ลต่อให้บูโน่ เฟร์นันด์สไม่ครับยิงเองแล้วก็ยิงติดเปเอเชนะผู้เล่นเปเอเชไม่เข้านะครับ ผมเข้าใจได้ไหมผมเข้าใจที่ว่าตัวเขาเป็นกองหน้าที่อยากจะยิงอยู่แล้วแต่คุณไม่ดูวิสัยทัศน์ให้มันรอบข้าง ยิงเองซึ่งโอกาสยิงนั้น มันจะเข้าไหมซึ่งมันก็ยิงไม่ดีด้วยจังหวะนั้นนะครับยิงไปเลียดๆตรงตัวผู้เล่นเปแอสเช ไม่ได้ เหนือบ่ากว่าแรงเยอะนะครับแทนที่จะเบิ้ลคืนให้บูโน่ไม่คืนนะครับ ยิงเองแล้วก็ ไม่ได้อะ จังหวะแบบนี้มันควรจะปิดฝั่งมุกฝั่งเพชรให้ได้แทนที่จะทำได้แทนที่จะได้นำ 2-1 ไม่ครับ แต้มเดียว ก็ไม่ได้3แต้มควรจะเป็นประตูก็ไม่ได้ โดนลงโทษครับจาก จากใครวะ <laughs> ลืมเฉย ซึ่งไอ้จังหวะนั้นน่ะผมจำไม่ได้แล้ว จังหวะนั้นเป็นลูก corner ที่แมนยูเกียรตินะครับ corner ไปปุ๊บ บอลแม่งชุลมุนชุลเกเข้าทางมาคินยอสยิงตุ้มนะครับ ซึ่งจังหวะนี้ ถ้าเป็นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันจะล้ำหน้านะเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเคยโดนและล้ำแบบ ล้ำเซนเดียวอย่างเงี้ยมันยังล้ำเลยนะถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกผมว่าจังหวะนี้มันล้ำหน้าไอ้จังหวะที่ก่อนจะถึงมาคินยอสนะครับมันล้ำหน้าแน่ ถ้าเป็นในพรีเมียร์ลีกแต่ในแชมเปี้ยนส์ลีกมันไม่ได้ตีเส้นแบบบางๆให้เปรียบเทียบอะไรกันขนาดนั้นนะครับมันมีแค่เส้นเดียวอ่ะเส้นเดียวมันจะมาทำไมแบบ เส้น มันควรจะตีแบบ2เส้นเอามาเปรียบเทียบกันเลยนะมันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่แชมเปี้ยนส์ลีกมันไม่เป็นแบบนั้นนี่สิแล้วก็โดนนะแมนยูก็โดนนำจากมาคินยอสนะครับยิงโล่งๆเลยเดคีอาร์ก็ช่วยไม่ได้หรอกครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเซฟไปอุตลุดและเซฟ super save อย่างเงี้ยมี แล้วก็ พอโดนนำปุ๊บเฟสก็ไปเสียบจน <laughs> โดนใบแดงนะครับเหลือง2เป็นใบแดงโดนเหลืองแรกแต่ครึ่งแรกแล้ว เหลือง2มาปุ๊บเสียบเอเรล่านะครับซึ่งผมคิดว่าจังหวะนั้นเฟสโดนบอลก็จริงนะครับแต่ผมคิดว่าไอ้กรรมการเนี่ยมองว่าเฮ้ยเฟส เข้าปะทะรุนแรงถึงแม้ว่าจะโดนบอลเล็กๆนะครับแต่เพียงแค่ มันรุนแรงนะครับไปใบเหลือง2เป็นใบแดงนะครับโอ้ย <laughs> พูดไม่ชัดละกูนะครับเสียงหายแล้วก็ เหลือ10คนไม่พอเปเช มีผู้เล่นที่โอ้โหรวดเร็วปราดเปรียวอย่างเนย์มาร์เอ็มบัปเป้นะครับมันจะไปเหลือขี้อะไรอ่ะก็โดนเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้เกมยังไงเนี่ย เอาอิกาโลเอากรีนวูดเอาป็อกบามาเนี่ยป็อกบาเกือบจะยิงเข้านะครับท่าซีดานเลยเหมือนซีดานตอนยิงเลเวอร์คูเซ่นในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเหมือนเป๊ะแต่มันไม่ตรงกรอบนะครับอีกนิดเดียวเอง แต่ว่าไม่ว่าจะมีไม่ว่าจะเป็นแมนยูที่แก้เกมไปเนี่ยอิกาโลกรีนวูด ป็อกบาแล้วก็ฟันเดอร์เบกนะครับมันทำอะไรไม่ได้อ่ะ10คนนะครับ แม็กควายขึ้นหน้าไปแล้วก็ช่วยไม่ได้จนแมนยูเนี่ยเสียเวลาเสียการครองบอลไปก็โดนโต้กลับมาใช่ไหมครับผู้เล่นเปเชมันก็มีความเร็วอยู่แล้วแนวรับ เหลือน้อยนะครับโดนโต้กลับไปกลับมาปุ๊บแล้วก็โดนลูก3นะครับเนย์มาร์ยิงโล่งๆ จริงๆมันมีโอกาส 4-1 ด้วยซ้ำแต่เอ็มบัปเป้ยิงไม่ตรงกรอบนะครับยิงไม่คมเองด้วย ไม่จ่ายให้เพื่อนนะครับ จริงๆแล้วแมนยูอ่ะควรจะโดนเพิ่มด้วยซ้ำนะประมาณนั้น โอ้ยเซ็งนะเซ็งมากควรจะ3แต้มแต่มันปิดบัญชีไม่ได้ถ้าลูกเอมาซิยาวนะยิงเข้าเรียบร้อยไปแล้วครับแมนยูจะได้เปรียบเยอะจะได้เปรียบเยอะมากนะเพราะฉะนั้นก็ เฮ้ย0แต้มนะ9แต้มเท่าเปแอสเชกับไลป์ซิกกลุ่มนี้นะครับซึ่งกลุ่มนี้มันยากอยู่แล้วเป็น group of death นะครับ แมนยูทำได้เท่านี้ก็ถือว่าดีมากนะครับ ดีมากจริงๆนะตอนแรกผมคิดว่าจะหนักกว่านี้นะแต่มันก็หนักไหมมันก็หนักแหละ แต่มันทำได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ที่ผมไม่โอเคเลยคือเกมแบบนี้โอกาสนานๆมันจะมาทีอ่ะควรจะปิดบัญชีให้ได้ควรจะ คมกว่านี้ตั้งใจกว่านี้นะมาซิยาวเนี่ย โฟกัสมากกว่านี้จริงๆนะครับแรดฟอร์ด เป็นปีกขวาจำเป็นก็เข้าใจได้นะครับแต่ละคนเนี่ยสู้ๆนะครับนัดหน้าเจอไลป์ซิกเสมอก็เข้ารอบแล้วนะครับเสมอเนี่ย เข้ารอบแล้วอย่าแพ้นะประมาณนั้น ก่อนจะกลับไปเมียนเดิมนะไปแล้วฝากกดไลค์แชร์กดแชร์ใครชอบใจเนี่ยโปรดกดติดตามให้กันด้วยนะครับส่วนในคลิปนี้ ไปแล้วสวัสดีครับนอนต่อนะครับไปแล้ว